สวัสดีครับมาดูแนวทางคู่ไต้หวันกับเกาหลีนะครับไต้หวันเกาหลีที่เป็นสองตัวล่างนะครับ รูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวนะครับผมจะยืนใช้ล่างหนึ่งเป็นหลักนะครับ มันมีสองรอบครับไต้หวันกับเกาหลีเดี๋ยวมาดูกันกลางๆคลิปนะครับว่าเบิ้ลทบอะไรยังไงนะครับ ไต้หวันกับเกาหลีนะครับวันเลขของวันพุธครับคือเลขเลขกลางคือเลขแปดสามครับแปดสามลบยี่สิบสี่ได้ห้าสิบเก้านะครับแล้วก็แปดสามบวกยี่สิบสี่ได้ศูนย์เจ็ดเป็นเลขครบทั้งหมดนะครับ แต่ตอนกดจริงบางท่านจะตัดทิ้งบ้างสองตัวสองตัวสามตัวก็ได้นะครับแต่อย่าตัดตัวที่มันถูกออกนะครับ มันมีเช้าบ่ายนะเออมันมีไต้หวันกับเกาหลีสองรอบก็แนะนำตามนี้นะครับ ถูกไต้หวันคือหยุดนะครับไต้หวันไม่ถูกทบไปที่เกาหลีลักษณะนี้นะครับเป็นทุนรวมแบบนี้นะครับ ส่วนด้านที่แทงในเว็บที่จ่ายเก้าสิบสี่ เก้าสิบห้าก็จะถูกได้เยอะมากกว่านี้นะครับ อ๋อนี่เป็นไลน์ ไอ ดี ผมนะครับทักทายและพูดคุยได้นะครับ หุ้นหนึ่งชุดนะครับเริ่มเล่นหนึ่งชุดควรจะมีทุนสำรองอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ อ๋อท่านที่ถามในไลน์กลุ่มก็แบ่งปันกันรูดปีละหกร้อยบาทครับทั้งสี่ชุดนี่ครับปีละหกร้อยบาทครับ ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนครับปีหนึ่งระยะเวลาค่อนข้างนานครับ ไต้หวันเกาหลีจันทร์อังคารก็เข้ามานะครับไต้หวันเกาหลีแนะนำว่า ปลอดภัยที่สุดครับผมแนะนำทุกตัวครับถ้ามันหลุดครับแนะนำหยุดก่อนปลอดภัยที่สุดครับรอเลขมันเข้าไปแล้วค่อยตามอัดครับมันจะถูกติดกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าวันก็แล้วแต่ครับไปอัดช่วงที่ถูกคือได้กำไรครับส่วนถ้าไปอัดช่วงที่มันหลุดไปแล้ววันหนึ่งมันมันอาจจะหลุดวันหรือสองวันเกิดขึ้นได้ครับแต่ถ้า มันก็มีหลุดวันหนึ่งก็มีสองก็มีครับเป็นแต่ว่าถ้าไปอัดช่วงที่มันถูกคือมันมีโอกาสได้กำไรเยอะกว่าช่วงที่ มันหลุดนะครับถึงแม้ว่า มันก็จะถูกก็จริงครับแต่ว่าจากการสมมุติไปหลุด สองสาม ครั้งจับหลุดแต่แค่วันเดียวมันก็มันก็เปลืองทุนน้อยกว่านะครับ โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวมาลุ้นผลกันนะครับคู่ไต้หวันกับเกาหลีของวันพุธนะครับ